วันนี้พี่ป๊อปมาวิเคราะห์สูตรลบ b ให้พวกเราฟังนะครับ จริงๆ หลายคนถามว่าอะไรคือสูตรลบ b มันเป็นสูตรการหาคำตอบของเอ่อสมการกำลังสองก่อนอื่นนะครับพี่ป๊อปเท้าความให้นิดนึงว่าหน้าตาของสมการกำลังสองเนี่ยจะต้องมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์แต่มีเงื่อนไขนิดนึงว่าค่า a ต้องไม่เป็นศูนย์ครับ หลายคนถามว่าอ้าวทำไมค่า a ต้องไม่เป็นศูนย์ก็เพราะว่าถ้าค่า a เป็นศูนย์เนี่ยมันจะทำให้ตัวนี้หายไปและสุดท้ายมันก็คือสมการกำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้สมการกำลังสองหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะมีสูตรในการหาคำตอบของสมการนะครับ ก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ หลายคนถามว่าพี่ป๊อปต้องจำไหมต้องจำต้องจำครับ เวลาพี่ป๊อปสอนสดในซูม คือพี่ป๊อปจะให้เด็กพูดปากเปล่า สิบ รอบ ลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าสมมติว่าน้องคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่และยังจำไม่ได้ หนูกดหยุดคลิปแล้วหนูพูดปากเปล่า สิบ รอบ ลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ วันนี้พี่ป๊อปจะมาวิเคราะห์สูตรนี้ให้พวกเราฟังว่าสูตรนี้มีประโยชน์อะไรยังไงบ้าง มีมุมมองมีอะไรยังไงบ้างนะครับ เรื่องแรก การคิดค่า เอ บี ซี ค่าของ เอ บี ซี A คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง B คือสัมประสิทธิ์หน้า x C คือค่าคงที่เดี่ยวๆ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าพี่ป๊อปมี สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ บวกเอ่อลบสามเท่ากับศูนย์พี่ป๊อปจะตอบได้ละ A คือสอง B คือลบห้าอย่าลืมนะครับ B คือลบห้าและ C คือลบสามคือเราต้องมาให้ถูกเครื่องหมายด้วย เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับอ่ะต่อไปยังไม่จบครับ ก็พอเรารู้เกี่ยวกับว่าตัวนี้แล้วเนี่ยว่าค่า A B C ดูยังไง อย่าลืมนะครับ A คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง B คือสัมประสิทธิ์หน้า x แล้วก็ C คือตัวเลขค่าคงที่นะครับ เวลาเราไปใช้สูตรก็คือรันตามสูตรไปเลยลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ แต่คราวนี้เจ้าสูตรเนี้ยนะครับ มันก็ทำให้เกิดเรื่องของจำนวนคำตอบของสมการนะครับ ก็คือหมายความว่าอย่างนี้เด็กๆ เรามาวิเคราะห์ตัว b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ดีกว่า เรามาวิเคราะห์ตัวนี้กันนะครับ ก็คือด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นตัวที่มันอยู่ใต้รากที่เป็นบวก ใต้ราก เราต้องทบทวนความรู้เรื่องรากกันนิดนึงนะครับ ถ้าหนูเจอรากอย่างนี้ ให้หนูอ่านว่ารากที่สองที่เป็นบวกของสี่ รากที่สองที่เป็นบวกของสี่เนี่ยจะมีค่าเท่ากับสองนะครับจำไว้นะครับ มีแค่ค่าบวกค่าเดียวนะจำไว้นะ มีแค่ค่าบวกค่าเดียว รากที่สองที่เป็นบวก ถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยเพราะอะไรไปเปิดคลิปรากที่สองในหน้าเพจมีหลายคลิปมาก รากที่สองที่เป็นบวกของสี่ แต่คราวนี้มันคืออะไรก็ตามที่เป็นบวกที่ยกกำลังสองที่คูณกันเหมือนกันเป๊ะแล้วคูณกันได้สี่มันคือสองนะครับ แต่ อะไรเอ่ยที่เหมือนกันเป๊ะสองตัวแล้วคูณกันได้ติดลบสี่อันนี้ไม่มี นะครับพอด้วยความที่มันไม่มีปุ๊บมันก็เลยทำให้เกิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าใต้รูทเป็นลบล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าใต้รูทเป็นลบจะเกิดอะไรขึ้นถ้าใต้รูทเป็นบวกจะเกิดอะไรขึ้นและถ้าใต้รูทเป็นศูนย์ มันได้ศูนย์ถูกปะศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกแยกกรณีเป็นสามกรณีดังนี้ครับ พี่ป๊อปก็เลยหยิบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ออกมาพิจารณานะครับ ถูกแยกออกมาเป็นสามกรณีดังต่อไปนี้เคสแรกครับ ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของพี่ป๊อปเนี่ยมากกว่าศูนย์ ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของพี่ป๊อปเนี่ยมีค่ามากกว่าศูนย์นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ป๊อปขออนุญาตย่อไซส์ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่เด่นเกินไปนะครับ อันนี้ก็บางไปนิดนึงเดี๋ยว เทียบกันไม่ได้ไปเลย หลายคนอาจจะแบบโหพี่ป๊อปไซส์ต่างกันมากนะครับใช่ครับ นะครับอ่ะคราวนี้เราหยิบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มาพิจารณาครับ ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของพี่ป๊อปเนี่ยมากกว่าศูนย์ หนูเกิดอะไรขึ้นหนูคิดตามพี่ป๊อปหนูเกิดอะไรขึ้นหนูคิดตาม มันจะกลายเป็นลบ b บวกลบ รูทแล้วก็เป็นตัวเลข เพราะว่าเนี่ยพอมันมากข้างในมากกว่าศูนย์ปุ๊บคิดออกมามันจะได้ตัวเลขตัวเลขหนึ่งมันจะได้ลบ b บวกลบเลข ส่วน สอง เอ นั่นแปลว่าคำตอบของหนูจะมีสองคำตอบทันทีคือลบ b บวกเลขกับลบ b ลบเลขคำตอบมีสองคำตอบครับ นี่ สมการกำลังสองของเราข้อนี้จะมีสองคำตอบแต่ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของเราเท่ากับศูนย์ ถ้ามันเท่ากับศูนย์เกิดอะไรขึ้นหนูก็จะกลายเป็นลบ b บวกลบรูทศูนย์ซึ่งรูทศูนย์ได้ศูนย์ก็หมดไปก็กลายเป็นลบ b ส่วน สอง เอ ลบ b ส่วน สอง เอ นั่นแปลว่าสมการมีหนึ่งคำตอบครับ ก็คือลบ b ส่วน สอง เอ นะครับแล้วก็ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของเราอะติดลบ ถ้าติดลบแปลว่าอะไรแปลว่าใต้รูทติดลบเช่นลบสี่อุ๊ยมันก็เลยไม่มีคำตอบ ขอโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่าในระบบจำนวนจริง ในตอนที่หนูอยู่ม ห้า หนูจะได้เรียนระบบจำนวนที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนซึ่งมันอาจจะมีคำตอบในระบบจำนวนเชิงซ้อนเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนหนูโตขึ้นแต่เอาเป็นว่าถ้าวันนี้เราพูดถึงระบบจำนวนจริงไม่มีคำตอบนะครับอ่ะตอนนี้พี่ป๊อปพูดไปสองประเด็นประเด็นแรกคำตอบของสมการคือลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ กับอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีสามอันมากกว่าศูนย์มีสองคำตอบเท่ากับศูนย์มีหนึ่งคำตอบและน้อยกว่าศูนย์ไม่มีคำตอบนะครับ คราวนี้คราวนี้ปกติเนี่ยเวลาเราหาไอ้เจ้าคำตอบเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะเรียกมันว่ารากของสมการรากของสมการจำไว้นะรากของสมการจริงๆแล้วมันคือคำตอบนะครับ ถ้า ถ้าหนูอยากจะเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้พี่ป๊อปก็แนะนำให้ให้รู้สูตรไว้ด้วยว่าถ้าสมมติว่าพี่ป๊อปอยากเอาคำตอบของสมการเนี่ยนะมาบวกกันเราจะเรียกว่าผลคูณของรากของสมการ โทษผลบวกก่อนละกัน นะครับผลบวกของรากแปลว่าอะไรแปลว่าหนูเอาคำตอบตัวนี้มาบวกกันนะหนูดูพี่ป๊อปพิสูจน์ให้ดูก็จะเป็นลบ b อ่ะ โยนลงไปแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเลื่อนขึ้นมา มันคือลบ b บวก root บวกกับลบ b ลบ root สังเกตครับเด็กๆสังเกต หนูจะพบว่าตัวส่วนอ่ะมันเหมือนกันพอตัวส่วนมันเหมือนกันปุ๊บเรารวมกันได้ ตัวนี้บวก root กับลบ root ตัดกันไปนะมันก็จะได้เป็นลบ b ลบอีก b ก็เป็นลบ สอง บี แล้วก็ส่วนก็คือ สอง เอ เอาคูณสองตัดก็จะได้สูตรผลบวกของรากก็คือลบ b ส่วน a นะลบ b ส่วน a นะครับ โอเค นี่คือสูตรผลบวกของรากต่อไปอีกสูตรหนึ่งเปลี่ยนสี นี่สูตรผลบวกของรากนะครับต่อไปสูตรผลคูณของรากครับไหนๆพิสูจน์มาแล้วก็เอาให้หมด นะครับผลคูณของรากก็คือเหมือนเดิมเอาคำตอบสองตัวนี้มาคูณกันนะก็จะเป็นลบ b บวก root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ คูณกับลบ b ลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นะครับ เรามาคูณกันนะเด็กๆดูหนูจะเข้าสูตรหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังได้หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองเด็กๆรูทยกกำลังสองก็รูทหมดไป ข้างล่างหนูระวังนะอันนี้บวกกัน ข้างล่างไม่ได้ทำอะไรอันนี้คูณกัน สอง เอ คูณ สอง เอ ก็ สี่ เอ ยกกำลังสอง นะครับสองคูณสองได้สี่ a คูณ a ได้ a กำลังสองต่อไป ลบ b กำลังสอง นะครับเอาโทษลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้ b กำลังสองลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้ b กำลังสอง แล้วก็เปิดวงเล็บก็เป็นลบ b กำลังสองลบลบเป็นบวก สี่ เอ ซี ส่วน สี่ เอ กำลังสองนะครับ ก็ลบ b กำลังสองตัดกัน นะก็กลายเป็น สี่ เอ ซี ส่วน สี่ เอ กำลังสอง คูณสี่ตัดกันคูณ a ตัดกันก็เลยได้ c ส่วน a ก็เลยออกมาเป็นสูตรผลคูณของรากของสมการว่า c ส่วน a เพราะฉะนั้นต่อไปนี้หนูไปเจอสูตรผลบวกลบ b ส่วน a สูตรผลคูณ c ส่วน a นะครับก็วันนี้พี่ป๊อปมาสอนให้การวิเคราะห์สูตรลบ b ให้พวกหนูอย่างละเอียดนะครับทบทวนก็สูตรนี้ใช้กับสมการกำลังสองอย่าลืมว่า a ไม่เป็นศูนย์กรณีแล้วก็ตัวเลข a b c คือตัวเลขคือสัมประสิทธิ์ a คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง b สัมประสิทธิ์หน้า x c คือตัวเลขค่าคงที่นะครับแล้วก็คำตอบเนี่ยมันแยกออกเป็นสามแบบก็คือถ้ามากกว่าศูนย์ถ้าใต้รูทมากกว่าศูนย์ใต้รูทเป็นศูนย์แล้วก็ใต้รูทน้อยกว่าศูนย์แล้วก็สอนเรื่องของผลบวกของรากกับผลคูณของรากด้วยนะครับก็เรียกว่าครบถ้วนเกี่ยวกับการวิเคราะห์สูตรลบ b นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะฝากถึงเด็กๆมสองถึงมหกรับรองมีประโยชน์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ